สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับสู่ Cooking&grill with Alex นะครับ อาเล็กพามาทำแกงน้ำเคยเมืองคอนครับ ร้อย
Wow.
ได้แรงออกครับหนึ่งจวงนาฝนแล้วไม่ต้องห่วงเลย นะครับนอลูกเนียงม่าน ตัวปรูตาราปัดปักแล้วได้แรงออกกินกับนมจีนไม่ต้องตามเลย เดี๋ยวเราชิมกันเลยครับว่าร้อยสักแค่ไหนนะครับน้ำเคยเมืองคอนครับ พี่น้องที่เคารพครับ หากท่านต้องการทำแกงน้ำเคยนะครับท่านต้องจำไม่ขึ้นใจว่าเคยปลาคือเมืองนครนะครับโดยเฉพาะอำเภอร่อนพิบูลนะครับ ถึงทำจากลูกปลาที่ยกขึ้นจากหย่อเย้ยนะครับผ่านการคัดน้ำ ว่างที่ได้คัดน้ำทำกันจนเหนื่อยนะครับ นี่คือต้นตำรับแกงน้ำเคยเมืองคอนครับ เราก็ต้ม เคยปลานะครับแล้วก็กรองเอาแต่น้ำ แล้วก็เตรียมปักมะเขือเปาะมะเขือเปาะนะครับปลายางวันนี้เราใช้ปลาสบายางนะครับชุดยอด นี่เลยครับคือความอร่อยของรสชาติเมืองนครแท้ๆนะครับปรุงโดยคนใต้คนคอนนะครับ เราใช้เวลาเคี่ยวนะครับ ให้น้ำเคยได้ออกมาเป็นรสชาติที่แท้จริงนะครับเมื่อท่านได้สัมผัส สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รีวิวน้ำเคยนุ่มจีนกันที่ครับ แหล่ทีครับท่านผู้ชม เหลือเกินเหลือเกินน้ำจีนน้ำเคย ลงตัว ลูกเนียงมันเต็มเต็ม ครับนี่ชามที่ร่องเลยครับพี่น้องครับมันร่อยจนหยุดไม่ได้นี่ครับได้แรงออกจริง ครับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการกินน้ำเคยอร่อยนะครับรสชาติมือคนเมืองคอน สั่งกันมาได้นะครับเป็นหม้อเป็นโก้งเป็นกะละมังเราได้หมดนะครับ อร่อยนัก เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดใต้คลิปไว้นะครับท่านผู้ชม เพื่อว่าท่านจะไปลองแกงกินดูนะครับแต่ถ้าแกงไม่ร่อยบอกเรานะครับบอก Cooking and Grill จะได้ อร่อย เยี่ยม ครับร่อยจริงๆครับพี่น้องครับพี่น้องท่านใดต้องการนำเคยชุดเมืองนครนะครับสั่งกันเข้ามาได้นะครับเรายินดีที่จะทำส่งให้